เธอทั้งหลายพึงระลึกไว้เสมอว่า สังขารไม่เที่ยง จงถึงความพร้อมด้วยความไม่ประมาท นี้เป็นโอวาทครั้งสุดท้ายก่อนที่พระพุทธองค์จะหลับพระเนตรแล้วเสด็จดับขันธปรินิพพาน ความไม่ประมาทเป็นยอดหลักธรรมระดับหัวใจสำคัญของพุทธศาสนา เป็นมรดกธรรมที่พุทธบิดามอบให้เหล่าพุทธบุตรโดยตรง เหล่าภิกษุตามรอยบาทพระศาสดาจึงไม่ยอมเสียโอกาสที่มีลมหายใจ ได้เร่งขวนขวายเพียรปฏิบัติ รู้สึกตัวอย่างมีสติ ทุกเรื่องที่คิด ทุกกิจที่ทำ ทุกคำที่พูด และทุกครั้งที่เคลื่อนไหว
อย่าคิดว่าสังขารเราแข็งแรง อย่าคิดว่าเรายังหนุ่มยังสาวอยู่ อย่าคิดว่าเรานั้นมีกำลังทรัพย์มากมาย อย่าคิดว่าฉันจะปฏิบัติเมื่อไรก็ได้ การปฏิบัตินี้จะอยู่ทุกอิริยาบถ เมื่อนึกถึงว่าสังขารเราไม่เที่ยง เราไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นี่ก็เป็นการปฏิบัติแล้ว การกระทำไว้ในจิตในใจโดยแยบคายต่างหาก เป็นการปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติไปแล้วเนี่ย สิ่งที่จะทดสอบว่าตัวเองมีธรรมะ ก็คือเราละได้ เพราะทุกคนทั้งหลายมีความอาลัยในอดีต และคิดถึงอนาคต ขอให้อย่าได้ประมาทในชีวิต จงหมั่นรักษาศีล เจริญวิปัสสนา
เราได้มาเห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เดินนะ ไม่ใช่ไม่เดิน เห็นก็บอกเดินวันละสิบหกโยชน์ วันนี้เราก็มาทำตามพระพุทธเจ้า เดินตามรอยบาทพระพุทธเจ้า ก็ทำให้จิตใจของพระอาจารย์เนี่ยสูงขึ้น จากปกติที่มัน โอ้ยเดินไปทำไม เดินไปเท่านั้นน่ะ อ่า อยู่วัดนอนกินสบายดีกว่า แล้ววันนี้เรามาเดินจริงๆแล้วเนี่ย จิตใจเรามันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป อ่า จากหน้ามือเนี่ยเป็นหลังมือ
เราศรัทธาในพระพุทธศาสนา เราน้อมนำคำสอนของพระอาจารย์มาใช้เนี่ย น้อมนำคำสอนหลักธรรมของพระพุทธศาสนามาใช้เนี่ย มันดีมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ใช่ว่าเรามาทำเพื่อให้โยมศรัทธานะ แต่เรามาฝึกตัวเองให้ตัวเองมันดีขึ้น ให้ตัวเองมีศักยภาพพอที่จะเป็นผู้นำในจิตวิญญาณ เป็นผู้นำพาโยม ไปในสิ่งที่ดี
มาฝึกจิตฝึกใจของเรานี่แหละแล้วก็มาหาความรู้เกี่ยวกับด้านที่จะศึกษาแนวทาง แล้วก็กลับไปบ้านเรา
เมื่อพิจารณาทุกก้าวย่าง เหมือนเดินวนอยู่ในป่าช้า หาไม่มีจุดไหนเลยที่ไม่มีการเกิดและตายของสัตว์โลก เวียนวนเป็นวัฏทุกข์ไม่จบสิ้น ธุดงควัตรจะสามารถช่วยรื้อถอนแดนพ้นทุกข์นี้ได้ หากภิกษุและท่านทั้งหลายเดินก้าวต่อไป ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท